แล้วพาไปดูที่จันทบุรีแถวหน้าโรงเรียนวัดทับไซที่อำเภอโป่งน้ำร้อน คุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์นี้กับนักเรียนเหมือนกันแล้วนิดเดียวจริงๆ ลองไปดูภาพจากกล้องหน้ารถฮะ แล้วเดี๋ยวดูว่ามันหวาดเสียวขนาดไหน ดูนะฮะ นี่ นี่ฮะ แล้วอยู่เด็กนักเรียนวิ่งข้ามถนนมา แล้วก็วิ่งย้อนกลับไป มาได้ครึ่งถนนแล้วนะฮะ นึกอะไรขึ้นมาได้สักอย่างหนึ่ง แล้วม้วนตัวกลับกลางถนน ดูสภาพแบบนี้ ยังดีที่คนขับรถที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถอ่ะ
ค่ะ
คือเขาชะลอมาแต่ไกลไง
อืม
แล้วก็เบรกได้ทัน
คือน้องอาจจะคิดว่า เฮ้ย ถ้าข้ามไปต่อเนี่ยมันไม่พ้นแน่เลย
เออ
วกกลับดีกว่า โอ้ จังหวะวกกลับนี่ก็อันตรายเช่นกัน
อืม
ลูกเสือ น้องลูกเสือ
ฮะ คือนิดเดียวจริงๆ แล้วเรื่องนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ถูกโพสต์เอาไว้ใน Facebook ชื่อคุณปฏิพันธ์ และเอาจริงๆคือคนโพสต์เนี่ยก็เป็นคนขับรถแล้วก็เป็นคุณครูด้วย
ค่ะ
เราลงพื้นที่ไปแล้วได้คุยกับคุณปฏิพันธ์วิรุณจิตเนี่ยนะฮะเล่าให้ฟังเลยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคุณครูนะอยู่ที่โรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยาคม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็นเนี่ยนะฮะกำลังขับรถจากโรงเรียนจะกลับบ้าน เข้าไปที่ตัวเมืองจันทบุรี พอมาถึงช่วงโรงเรียนวัดทับไซที่อำเภอโป่งน้ำร้อน ตามกล้องหน้ารถเลย คือตอนแรกสังเกตแล้วมีเด็กนักเรียนสองคน คนหนึ่งสวมชุดลูกเสือ อีกคนสวมชุดนักเรียนธรรมดา อยู่เกาะกลางถนนก็ชะลอไว้ จังหวะชะลอเนี่ยนะฮะ เด็กตัวเล็กสวมชุดนักเรียนวิ่งตัดหน้ารถ แล้วก็วิ่งย้อนกลับไป คืออย่างที่บอกโชคดีที่เขาชะลอมาแต่ไกลตั้งแต่แรกฮะ
ค่ะ
จากผ่านไปนะครับ ผ่านไปก็ดูดูทางกระจกนะครับ น้องเขาก็ยืนรอรถอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จังหวะว่างเขาก็วิ่งก็วิ่งผ่านไปสองคน ฝากถึงนะครับ น้องๆนักเรียนนะครับ ว่า ถนนนะครับเป็นที่อันตรายนะครับ แล้วตรงนั้นก็ไม่มี ทางม้าลายด้วยนะครับ มีสะพานลอยที่ปลอดภัยให้ใช้นะครับ ก็ฝากน้องๆว่า ใช้สะพานลอยดีกว่านะครับไม่ต้องมากังวลเรื่องรถที่ผ่านไปผ่านมานะครับ เพราะว่าเส้นนั้นเนี่ยเป็นเส้นที่รถขับเร็วพอสมควร
คนขับรถบอกแบบนี้นะคะ ว่าถ้าดูจากคลิปดีๆเนี่ยมันมีสะพานลอยคนข้ามอยู่ทางหน้าโรงเรียนเลยนะเขาอยากจะให้น้องเนี่ยข้ามสะพานลอยเถอะครับ
อืมอยู่ข้างบนเนี่ย
จะได้ใช้ชีวิตไปจนโต แสดงว่านี่ข้ามมาถึงเกาะกลางนี่ข้ามมาสามเลนแล้วนะ
เออ
อีกสามเลนจะถึงที่หมาย ถ้าหนูขึ้นสะพานลอยแต่แรกนะลูกนะ
โอ้ยดู
ป่านเนี้ยหนูปลอดภัยไปถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
แล้วมันไม่ใช่แค่สามเลนแล้วจบนะ ลองดูภาพนี้นะฮะเพราะเพราะเออมันยังมีเลนฝั่งริมฟุตบาทอีกอีกสองเลนนะฮะ
มันมีอีกแง่งหนึ่งนะ
แล้วดูโอ้โหแปลว่าไปสิบกลับไปห้าเลนกลับห้าเลนแล้วเจอวิ่งข้ามถนนแบบนี้
เขาก็เลยทำสะพานลอยไว้ให้หน้าโรงเรียนนะ
เออโอ้โหหวาดเสียวจริงๆ ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ